สวัสดีวัยรุ่น จบสถาปัตย์แต่ทำงานไม่ตรงสายไปทำอะไรได้บ้าง ผมจารอู๋จารอู๋อยากสอนนะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจว่าจะเรียนคณะสถาปัตย์ดีไหมกลัวจบออกมาแล้วไม่ชอบสายงานสถาปนิกหรือว่าไม่ชอบสายงานเกี่ยวกับการก่อสร้างอย่างเงี้ยกลัวหางานไม่ได้ กลัวไม่มีงานทำแล้วเราสามารถย้ายสายไปทำงานในสายไหนได้บ้าง จากประสบการณ์ผมเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเริ่มแรกก่อนเลยผมขอบอกว่าคณะสถาปัตย์เนี่ยมันใช้องค์ความรู้หลากหลายแขนงมากๆ ในการเรียนเนาะในการออกแบบอะไรแบบนี้นะครับเราเลยสามารถแตกแขนงแยกย่อยไปทำงานในสายที่ข้างเคียงเราได้ อันแรกๆเลยเด็กๆเนี่ยชอบกันมันดูตื่นเต้นคือสาย Presentation หรือสิ่งที่ผมชอบเรียกว่า RenderMan นะคือการทำภาพ Perspective ทำภาพ ทรี ดี นี่แหละทำ ทรี ดี สวยๆ หรือว่าทำ Animation ก็ตามนะครับ ในการ Presentation ของงานสถาปัตยกรรมอย่างเงี้ยเส้นทางนี้นะมันหอมหวานนะมันดูตื่นเต้นนะมันดูสนุกนะครับเด็กๆเนี่ยชอบแต่ว่าการแข่งขันมันก็สูงเนาะยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับโปรแกรมในการทำ render หรือว่าโปรแกรมในการทำสามมิติเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีให้เลือกใช้เยอะขึ้น แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นด้วยเนาะคนที่เดินทางเส้นนี้นะครับผมบอกเลยว่าคอมต้องแรงทุนต้องมีหน่อย นอกจากจะรู้เรื่องเทคนิคเรื่องคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยการจัดแสงการปรับ material ก็ต้องเป็นเช่นกัน ที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าจะไปเป็นมืออาชีพนะครับก็ต้องซื้อโปรแกรมถูกกฎหมายนะครับถ้าเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราอาจจะใช้ license นักศึกษาก่อนก็ได้ แล้วฝึกฝนศึกษาเพิ่มเติมพอจบออกไปค่อยใช้ของแท้อะไรแบบนี้เนาะ สายต่อมาช่างภาพ ช่างภาพสถาปัตยกรรม แม่อันนี้ก็ต้องลงทุนอุปกรณ์อีกแล้วเนาะก็ต้องรู้เรื่องกล้องรู้เรื่องเทคโนโลยีนิดหน่อย gadget อะไรพวกนี้เราอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยถ่ายรูปสถาปัตยกรรมเนี่ยทำไมไม่จ้างช่างกล้องอะที่เรียนจบ photo มาโดยตรงอย่างเงี้ยเอาจริงนะก็ได้แหละครับแต่ว่าถ้าคนที่จบสถาปัตย์แล้วก็เป็นช่างกล้องด้วยเนี่ยเขาจะมีความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมมากกว่าใช่ปะรู้เรื่อง space เรื่องราวที่เขาสามารถพูดผ่านกล้องได้ เรื่องราวที่เขาสามารถ capture ออกมาได้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาของสถาปัตยกรรมมากกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องสถาปัตยกรรมมาเลยเนาะคนที่เป็นช่างกล้องสถาปัตยกรรมนะจะต้องสื่อสาร สื่อสารความงามและความต้องการของผู้ออกแบบออกมาผ่านภาพให้ได้ จังหวะที่แสงมันสาดลงไปบน facade ของอาคาร การถ่ายภาพห้องนอนให้รู้สึกสงบและน่าพักผ่อนอะไรประมาณนี้ถ้าใครอยากเป็นช่างภาพในงานสถาปัตยกรรมนะครับลองเข้าไปดูตัวอย่างได้ในเว็บ ArchDaily ก็ได้ เราจะเห็นเพียบเลยภาพถ่ายรูปอาคารสวยๆ หรือถ้าในเว็บไทยเนี่ยผมแนะนำ Design Something ก็ได้นะครับ ก็จะมีงานสถาปัตยกรรมในประเทศไทยให้เห็นเหมือนกัน แล้วก็เห็นภาพถ่ายที่อยู่ในเว็บไซต์นั้นเพียบเลยเนาะ คนที่อยากจะเป็นช่างกล้องนะครับ หรือว่าคิดว่าชอบอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาเรียนสถาปัตย์แล้วเนี่ย จังหวะที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราก็ต้องศึกษาเรื่องแสง หรือว่าลองถ่ายภาพสถาปัตยกรรม ถ่ายภาพ space ถ่ายภาพ sequence ต่างๆ ไปด้วยก็ได้ในระหว่างที่เราเรียนอยู่เนาะ สายต่อมาแก๊งสื่อสิ่งพิมพ์ หรือจะเรียกว่า graphic designer ก็ได้นะครับ คือตอนที่เราเรียนอยู่นะ skill ในการ Presentation เนี่ยมันทำหลายอย่างนะครับ ไม่ได้เขียนแบบอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเราต้องการให้อาจารย์หรือให้คนอื่นเข้าใจใช่ไหมว่าเราออกแบบอะไรเราคิดอะไรอยู่ การเขียนมือหรือการใช้โปรแกรมในการทำ Presentation เนี่ยรวมถึงการจัดหน้ากระดาษด้วยเนาะบอกได้เลยว่าเด็กสถาปัตย์ได้ทำซ้ำได้ทำเยอะทำบ่อยทำแล้วทำอีกตั้งแต่ปี หนึ่ง จนถึงปี ห้า เลยนะครับ ฉะนั้นพวกโปรแกรม Photoshop Illustrator InDesign อะไรพวกนี้ใช้บ่อย ใช้บ่อยเนาะวงเล็บไปหน่อยแล้วกัน ก็แล้วแต่คนเหมือนกันนะครับว่าตอนที่เรียนอยู่เนี่ยจะใช้โปรแกรมอะไรหรือว่าใช้สื่อในในการฝึก Presentation แต่ก็ skill ตอนเรียนพวกนี้แหละ ที่เราสามารถย้ายฝั่งไปทำงานฝั่งกราฟิกได้เนาะออกแบบโลโก้ ออกแบบโปสเตอร์ ออกแบบฟอนต์อะไรพวกนี้แหละครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะไปฝึกเพิ่มเติมนะครับ เราย้ายฝั่งไปในสายที่เราไม่เคยทำงานเนี่ยเราไม่ค่อยชินเนาะเราอาจจะยังไม่คล่องขนาดนั้น ต่อไปสาย Creative แม่ชื่อนี้ดูคลุมเครือเหลือเกิน อาชีพที่มีหน้าที่คอยสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ผลงานโฆษณา ถามว่าทำไมจบสถาปัตย์มาถึงไปทำงานพวกนี้ได้ อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อน คือ ตอนเราเรียนวิชาดีไซน์นะครับ กระบวนการสร้างสรรค์ผลงาน จากความคิดความฝันสู่ความเป็นจริงเนี่ยมันบีบคั้นให้เราจินตนาการเนาะบีบคั้นให้เราคิดนะครับ บีบคั้นให้เราสร้างสรรค์ คือวิชาดีไซน์เนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันต้องอยู่ภายใต้กรอบ ภายใต้กรอบหรือข้อจำกัดต่างๆ คนที่ออกแบบเก่งๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่พรสวรรค์อย่างเดียวเนาะแต่เขาเป็นผู้แสวงหาแล้วก็พยายาม พยายามหาอะไรใหม่ๆมาคิด พยายามหาอะไรใหม่ๆมาทำแล้วก็พยายามออกแบบให้มันอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านี้ซึ่งมันสามารถ adapt นะครับปรับกระบวนการทางความคิดเนี้ยจากสายงานสถาปัตยกรรมไปสู่สายงานอื่นๆได้ อาชีพครีเอทีฟโฆษณานะครับต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์สูงมากเลยเนาะพอดีกับนักศึกษาสถาปัตย์นะครับที่ถูกบีบบังคับให้สร้างสรรค์ตลอดเวลา เราจึงสามารถผันตัวเองไปทำงานสายครีเอทีฟโฆษณาได้เนาะก็นั่นแหละครับมันก็ไม่ใช่แค่ครีเอทีฟโฆษณาเพียงอย่างเดียวหรอก สาขาออกแบบอื่นๆ ออกแบบ Product ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์แฟชั่นดีไซน์เราก็ไปได้เหมือนกัน โห จารอู๋คณะสถาปัตย์อะไรมันจะไปได้เยอะแยะขนาดนั้น ทุกอย่างเลยปะเนี่ยอะไรมันจะดีขนาดนี้ใช่ครับมันไปได้ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะตอนเราเรียนเนี่ยเราจะมีหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อที่เรียกว่ากระบวนการการออกแบบอยู่ในตัวเลย อาจารย์ก็จะฝังมาในตัวเราเลย อยู่ที่ว่าเรามีความสามารถมีความสนใจที่จะ adapt กระบวนการพวกนี้เข้าไปหาได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเชี่ยวชาญในสาขาวิชาอื่นๆเนาะแล้วก็ถ้าเราจะย้ายสายจริงๆเนี่ยเราต้องคิดแล้วเนาะเราต้องแข่งขันกับคนที่จบมาในสายตรงเนี่ยแน่นอนว่าในรายละเอียดหรือในความรู้เฉพาะทางอะเราไม่ได้เรียนมาใช่ไหมเราไม่รู้เนาะเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มแล้วก็ฝึกฝนตัวเองมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายจริงๆเนาะแต่ว่าจบสถาปัตย์เนี่ย จบแล้วย้ายไปทำงานออกแบบสายอื่นได้นะแต่จบออกแบบสายอื่นจะย้ายมาเป็นสถาปนิกไม่ได้นะครับไม่ได้เนาะวิชาชีพสถาปนิกนะครับเป็นวิชาชีพที่ควบคุมคือไม่จบสถาปัตย์เนี่ยสอบใบประกอบวิชาชีพไม่ได้เป็นสถาปนิกไม่ได้ อ้าวถัดไป ยังไม่หมดนอกจากจะเป็นนักออกแบบเนี้ยเราก็หนักข้อย้ายไปเป็นศิลปินเลยก็ได้ไปทางศิลปินได้เหมือนกันเลยโอ้โหไปกันใหญ่แล้ว นั่นแหละครับต้นตอมันเกิดจากไอ้วิชา Presentation เนี่ยแหละที่เราต้องทำทั้งแบบทั้งภาพทั้งโมเดล skill มือเราก็ต้องฝึกฝนตลอดเวลาใช่ไหมบวกกับ sense sense ทางด้านความงามรสนิยมของเราด้วยสายเนี้ยผมเห็นอยู่บ้างนะเห็นทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าคนที่จบสถาปนิกมาย้ายไปอยู่สายศิลปินเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็เริ่มจากการทำเป็นงานอดิเรกกันก่อนทั้งนั้นแหละ หมดสาย art แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสายงานอื่นๆบ้างนะครับที่ผมเคยพบเจอเคยเห็นมาอันแรกเลย Organizer รู้จักชื่ออาชีพนี้ไหม Organizer เนี่ยคือเป็นคนจัดงานจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับคือเราเนี่ยจะเข้าใจการจัดผังถูกปะเราจะเข้าใจ flow คนว่าคนจะเดินมาทางไหนใช้งานยังไงรวมถึงการออกแบบ space หรือว่าออกแบบที่ว่างให้มันน่าสนใจให้มันน่าจดจำอะไรแบบนี้การออกแบบเวทีคอนเสิร์ตออกแบบ prop ประกอบฉาก prop ประกอบการแสดงเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะพูดว่าเป็นการจำลองสถานการณ์เพื่อให้คนที่เข้ามาชมงานเราได้ feeling กินใจได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับบ้านไปหรือวางผัง flow ของงานได้ดีจนสินค้าที่มาขายในงานเนี่ยขายดีขึ้นจัดหมวดหมู่ได้ดีขึ้นคนที่มาซื้อของคนที่มาเที่ยวก็สามารถรู้ได้ง่ายขึ้นว่าตัวเองจะเดินไปทางไหนจะไปอย่างไรอันนี้คือ organizer นะครับ ต่อมาก็จะเป็น service design โอ้โห คืออะไรวะ อันนี้นะครับถือว่าเป็นศาสตร์ใหม่ศาสตร์หนึ่งเนาะที่ถูกหยิบยกและพูดขึ้นมาบ่อยในช่วง สามสี่ ปีให้หลังนี้ คือเป็นศาสตร์ของการออกแบบที่คำนึงถึงประสบการณ์ของ ผู้ที่เกี่ยวข้องในงานโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้หรือว่าผู้ให้บริการเจ้าของพนักงานลูกค้าแม่บ้านยามทั้งหมดเพื่อสร้างระบบทุกอย่างนะครับให้มีประสิทธิภาพลื่นไหลต่อเนื่องกันทุกๆฝ่ายตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเริ่มต้นมาจากแนวคิดที่ใช้มนุษย์เป็นจุดศูนย์กลางของความคิดทุกอย่างและออกแบบสินค้าหรือบริการให้ตรงตามความต้องการให้ได้มากที่สุดคือตอนที่เราเรียนสถาปัตย์เนี่ยเราออกแบบบ้านออกแบบอาคารอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆที่เรียนเนี่ยจะรู้เลยนะว่าหลังจากที่เราได้รับใบงานหรือได้รับโปรแกรมมาเนี่ยเราจะไม่สามารถลงมือออกแบบได้เลยนะครับ เราจะวิเคราะห์เนาะวิเคราะห์ที่ตั้งวิเคราะห์กฎหมายวิเคราะห์เทรนด์การออกแบบอะไรก็ตามเนี่ยเต็มไปหมดเลยและที่สำคัญนะครับเราวิเคราะห์ผู้ใช้สอย ถ้าเราออกแบบบ้านให้ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องวิเคราะห์ลูกค้าคนนั้นใช่ไหมเราก็ต้องตั้งใจศึกษาเขาเข้าใจพฤติกรรมวิถีชีวิตของเขาเพื่อให้บ้านที่เราทำเนี่ยจะได้ตรงกับความต้องการของพฤติกรรมของเขาและครอบครัวของเขาให้ได้มากที่สุดเขาเท่านั้นนะบ้านของเขานี่ใช่ไหมไม่ใช่ใครอื่นเนาะไอกระบวนการวิเคราะห์หรือว่าการ Data Analysis พวกนี้นะครับเราที่เป็นเด็กสถาปัตย์เนี่ยจะได้ทำตลอดทำตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้าทำตั้งแต่ thesis และแม้กระทั่งจบไปทำงานจริงก็ยังทำอยู่นะครับเราวิเคราะห์ข้อมูลบ่อยมากวิเคราะห์ข้อมูลตลอดเวลาเนาะ ซึ่งเราสามารถใช้ skill เหล่านี้การวิเคราะห์เหล่านี้เข้ามาทำ Service Design ได้เช่นกันแต่สิ่งที่เราจะ Analysis ใน Service Design เนี้ยจะพูดถึงเรื่อง Human Behavior ซะมากกว่าหรือว่าพฤติกรรมมนุษย์ถ้าเราฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับธุรกิจในยุคสมัยนี้นะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยจะมีพูดถึงเรื่องคำว่า Design Thinking ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะไรพวกนี้เหล่านี้ล้วนมีรากฐานความคิดเดียวกับ Service Design ทั้งหมดและเป็นรากฐานของงานสถาปัตยกรรมเช่นกันนะครับเราออกแบบอาคารให้คนใช่ไหมไม่ได้ออกแบบให้อย่างอื่นเนาะ หมดแล้ว <laughs> ผมคิดไม่ออกแล้วน่าจะหลากหลายแล้วนะครับคือถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าทำไมเรียนสถาปัตย์แล้วมันทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยวะก็ขอตอบไปเลยนะว่าเรานักศึกษาสถาปัตย์เนี่ยจำเป็นต้องใช้ทักษะและก็ความรู้ในหลากหลายแขนงนะครับเพื่อใช้ในการออกแบบสถาปัตยกรรมเนาะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถาปนิกจะรู้ลึกไปซะทุกเรื่องนะเราก็รู้เฉพาะเรื่องที่เราจะต้องใช้ใช่ไหมส่วนคนที่ย้ายสายได้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเจอต้นตอความรู้เหล่านี้แล้วไปสะกิดใจเขาทำให้พวกเขาเนี่ยลงลึกไปแต่เราต้องลงลึกด้วยตัวเองนะครับพยายามศึกษาด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาสอนเนาะพอฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆก็เริ่มชำนาญนะครับก็สามารถย้ายสายไปทำงานในวิชาสายนั้นได้สำหรับผมนะครับสำหรับผมเนาะ สิ่งที่ผมอยากให้นักเรียนทุกท่านที่เข้ามาเรียนสถาปัตย์เนี่ยมีวิชาติดตัวไว้ ไม่ว่าจะจบไปทำงานอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นสถาปนิกหรือประกอบอาชีพอื่นเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างเสมอเนาะมีสี่อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ Design Process หรือว่ากระบวนการคิด การคิดแบบมีขั้นตอนมีเหตุมีผล อันที่สองคือ Presentation หรือว่าการนำเสนอการที่เรานำความคิดของเราเข้าไปหาผู้อื่น อันที่สามสุนทรียศาสตร์ หรือว่า aesthetic การมองเห็นและตระหนักถึงความงาม สิ่งสุดท้ายคือความรับผิดชอบ responsibility ฮะคือเราต้องรู้เนาะเราต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไรนะครับ ความรับผิดชอบเนี่ยจะเป็นตัวมัดรวมทุกอย่างนำพาให้เราไปสู่เป้าหมายได้อย่างเสมอนะครับ จบแล้วขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับ ถ้ารุ่นพี่คนไหนผ่านมารบกวนคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ให้น้องๆเขาฟังกันด้วยเนาะคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีจบแล้วไอ้นนท์